สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการ Aresenalgamertv นะครับ และตอนนี้เราอยู่กับเกม Renaissance Heroes นะครับ เกมนี้ก็ นะเกมออนไลน์ของฝรั่งอีกเกมหนึ่งนะครับ ที่สนุกใช้ได้เลยนะเปิดมาก็มีให้เลือกเซิร์ฟนะ General ทั่วไปแล้วกับ Beginner นะ ซึ่งเวลาของไทยเรานี่คือ ไม่ตรงกับเวลาฝรั่งนะ เพราะนั้นฝรั่งเล่นน้อยหน่อยนะ ก็เข้าไปนะ ก็ คือพอฝรั่งเอ้ยมันก็มีห้องให้เล่นอยู่เว้ยพอฝรั่งเล่นน้อยใช่ไหม คือมันจะมีห้องน้อยไงนะเพราะฉะนั้นถ้าแบบเวลาฝรั่งเขาแบบไม่ค่อยสร้างห้องกันก็ แม่งก็ไป เนี่ย นะกดตรง ปักปักไต <laughs> ปักติกเกมอะไรก็ไม่รู้นะกดตรงเนี้ย นะเพื่อสร้างห้องเล่นกับบอทได้แล้วก็ถามว่าทำไม ไม่อัพคลิปเลยก็เพราะว่า นะเปิดเทอมแล้วนะเปิดเทอมแล้วมันก็ต้องไอ้นี่นะ มันก็ต้องไอ้นี่บ้างแหละมันก็ต้องยุ่งอ่ะมันไม่ใช่ว่าจะมาว่างอย่างเดียวนะเลยแล้วไอ้กราฟิกนี่แม่ง ปรับเป็นผมมันปรับเป็น max อะนะผมปรับเป็น high หมดนะเพราะว่ากันความ lag นะเอาปรับเป็น high หมดดู เกิดอะไรขึ้น แหมพอมาดูทีแม่งก็ยังเป็น max เหมือนเดิมอะไรของมึง งงแหลกเลยอะไรอย่างงี้ นะเพราะฉะนั้นผมจะขอ ปรับอะไรสักอย่างให้เป็น low แล้วกันแถวนี้เพราะตรงนี้มันปรับให้ได้แต่ max อย่างเดียวนี่คือเต็มนะ very high max ก็คือ very high นะ มันปรับเป็นไอ้นี่ไม่ได้ ปรับเป็น high ไม่ได้เฮียเกียน environment effects low เงี้ยแค่นี้ คือถ้าปรับเป็นปรับไอ้ตรงนี้เป็น high ได้มันก็เล่นไม่ lag แล้วก็สำหรับเกมนี้ โหลดจากไหนก็โหลดจาก Steam นะครับโหลดฟรีจาก Steam นะไม่ใช่ตามเว็บนะครับมันไม่มีนะมัน โหลดจาก Steam เท่านั้นนะสำหรับเกมนี้ นะครับในลองจอยห้องฝรั่งเอ้าห้องเต็มอีกนะห้องเสือกมาเต็มตอนกูจะจอย กดงั้นสร้างห้องเล่นกับบอทครับ เล่นเป็น deathmatch เลยเดียวเลยเอาไว้เราไปเอาทีมดิเอา deathmatch นะ แล้วเดียวเลยเลือกด่านก็ด่านนี่ไม่ค่อยมันเท่าไหร่ไม่ค่อยชินนะด่าน ล่างๆนะ นะครับก็สำหรับ difficulty อะไรไม่ใช่มันอ่านว่า difficulty อะไรมัน difficulty ไม่แน่ใจมันไม่ได้อ่านนานแล้วไอ้เรื่องเกมเนี่ยนะ มันนี่คือระดับความยากนะครับมี easy normal hard นะครับ เลือกเป็น normal ดีกว่าครับส่วนไอ้คำว่าคำนี้ผมก็อ่านไม่ค่อยออกนะ อ่านคืออ่านได้แต่ว่ามันไม่ได้อ่านนานเนี่ยมันดูแปลกๆนะมันก็อาจจะ งงกันบ้างนะถ้าปรับเป็น easy บอทจะโง่มากครับผมลองปรับแล้วนะถ้าปรับเป็น normal นี่บอทจะ damage แรงนะกับฉลาดขึ้นมาบ้าง นะพิวนะ โอเคกด confirm ไป วันนี้ไม่ได้มา cast horror เกมอินดี้เลยนะ ก็สนับสนุนให้เล่นของแท้กันนะครับ ยังไงมันก็ต้องโหลดจาก Steam อยู่แล้วแหละไอ้เกมเนี่ย นะเพราะว่าถ้าเป็นพวกเกมพวกอินดี้เกม horror แบบเกมผีเล็กๆนี่โหลดกันตามสบายอะเพราะไอ้เกมพวกนี้มันไม่ออกวางแผ่นขายนะ พวก Slender Man พวก Illusion นะครับนอกจาก Slender Man นะครับนอกจาก Slender Man อะไรว่าจะวางขายแค่ภาคเดียวนะนอกจาก พวก Slender Man Illusion นี้มันจะไม่วางขายนะก็สามารถไปโหลดได้เป็นเพราะมันเป็นเกมเล็กๆที่เขา มีคนสร้างขึ้นมานะกดชิปทีนึงก็จะวิ่งเร็วนะแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นไม้แหลมๆนะ ผมชอบเรียกเงี้ยไม้แหลมๆ นี่ มันสนุกจริงๆครับเกมนี้ ด่านนี้เป็นด่านที่ถนัดมากผมบอกให้เลย เดี๋ยวเสียงดังไว้ป่ะ เพื่อเดี๋ยวพวกคุณจะไม่ได้ยินเสียงผมกัน ลดแม่งเลย เอาความควรนะไม่ต้อง มาแล้วตอนเริ่มเกมนะก็ไปปรับความไวเมาส์กันด้วยแล้วกันสำหรับใครที่อยากเล่นเมาส์ลื่นๆหน่อย เพราะเมาส์มันจะช้ามาก ไม่รู้เป็นไรนะให้กูช้าจังเลยอะไรอย่างงี้ไอ้นิวไม่ยิงกูวะเนี่ย <laughs> โดนหลอย โดนเลยครับมันไม่ยิงผมดีนะแก กด2ขึ้นมาก็จะเป็นหน้าไม้อย่างงี้ แล้วคือก่อนจะเข้าเล่นเนี่ยเขาจะให้สมัครตัวละคร เขาจะให้เลือกตัวละครอะไรอย่างนี้ก่อนนะตัวละครกับ สอน tutorial นะแต่ผมเล่นมาแล้วไง นี่ยิงแม่งเลย รู้สึกว่ายังมีกระตุกอยู่นะนิดหนึ่งนะเพราะว่า คือถ้าไอ้ตรงคำว่าไอ้ตรงอะไรวะเนี่ย option ใช่ไหมเข้ากราฟิกไอ้ตรงหน้าที่มันให้ปรับได้อะให้ที่มันปรับได้แต่ max อย่างเดียวถ้าปรับเป็น high ได้นี่คงผมว่าแม่งคงลื่นอยู่แล้วหรอก ถ้าปรับเป็น high ก็ดีแล้วนะนี่แม่งบังคับให้ปรับเป็น max อย่างเดียวเลย กูไม่ชอบไอ้แม็กเว้ยเฮียเพื่อนกูกูไม่ชอบมันขี้อวด เข้าใจไหม ผมสำหรับใครชื่อแม็กก็ดูคลิปนี้ก็ขอโทษด้วยนะครับ นะใครทักเฟซมาไม่รู้นะเดี๋ยวค่อยไป บอกมันนะ เดี๋ยวก่อน ไอ้แม็กที่พูดถึงนี่คือเพื่อนผมนะเพื่อนผมที่โรงเรียนนะ นิสัยขี้อวดนะผมก็เลยไม่ชอบนะไม่ใช่แม็ก นะบางทีคนที่ดูอาจจะสงสัยแบบสมมติคนที่ดูชื่อแม็กใช่ไหมเอ้ยไอ้เฮียด่ากูทำไมวะเนี่ยอะไรอย่างงี้นะแต่ไม่ใช่คุณหรอกแม็กที่โรงเรียน ผมนะ ก็เล่นกันดีกว่าอย่าไปพูดไอ้เฮียเกมนี่เลยนะ มึงใครยิงหน้าไม้หนีไอ้ดำเหรอ สู้กูแล้วเปล่าดำอ่ะโอ้ยแม่งไม่น่าท้า ไม่เป็นไรไม่เลือดเหลือตั้ง115ดูจากฝั่งอ้าว เรือฝั่งซ้ายล่างนะสังเกตดีๆเสียงเหมือนพีบีหนึ่งอะเวลาโดนยิงมันจะ ยิงไปมันจะได้ยินเสียงซึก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  ซึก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 บนพีบีเลย ตอนนี้ก็คนทัก Facebook มาเดี๋ยวค่อยตอบทีหลังแล้วกันนะครับเนี่ย น่าจะเป็นคุณไม่กวนเกมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะเมื่อกี้ผมเพิ่งทักเข้าไปตั้งนานแล้วแล้วเขาไม่ตอบ อาจจะเพิ่งมาตอบอะไรประมาณนั้น แต่ตอนนี้เรายิงอย่างเดียวครับ แหมกระสุนหมดเร็วจังเลยเว้ย ไม่มันดีเลย ก็เพิ่งเล่นนะจะเล่นไม่เก่งมากนะฮะ แหมเคนโดดเก่งจังนะมึงเกิดมาเป็นหนุมานหน่อยไอ้ดำหนุมานดำเหรอ เอ้ยโอ้โห ไอ้สีน้ำเงินนี่คือยานะแบบเพิ่มเลือดนะไอ้เนี่ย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 วิ่งไปเลือดจะเพิ่ม HP เพิ่มนะ ไม่เห็นกูเหรอดำดำเต้น นะส่วนไอ้เหลืองๆก็ไม่รู้อะไรเหมือนกันนะเพิ่งเล่นนะ ส่วนไอ้แดงๆนี่คือ ammo นะวิ่งเข้าไปเก็บเลยครับได้ ammo บวก นะ เก็บแดงๆนี่ก็ได้นะ เอ้ยเอ้ย หน่อยนะมึงเนี่ยทุบเลยครับ ภาพเรื่องภาพก็สวยดีนะเกมนี้ แต่ก็ไม่ได้สวยอะไรเลิศหรูขนาดนั้นหรอกแต่มันก็พอได้ เอามีกระตุกเอ้ยเอ้ยเอ้ยกระตุกที่อะไรหายละ คอมไม่ดีมากนะคอมก็ปานกลางปานกลางนะ เอากระตุกกระตุกเอ้ย เกิดอะไรขึ้นเอ้ยลูกพียังเล่นลื่น โอ้ยโอ้โห เล่นลอยกวนอย่างนี้เลยแหละ ไปเลือดไปเลือดไปเนี่ยวิ่งเข้าไปเก็บเลยครับ โอ้โหกูเก็บเลือดแล้วกูได้อะไรไหมเนี่ยเก็บมาทีเลือดลดเลยเนี่ย เนี่ยคิวได้คิวแล้วเอ้ย ใครแม่งมา sniper หน้าไม้เหรอมึงเอากระตุกครับกระตุก เกิดหาอะไรขึ้น โอ้ย โดนเข้าไปแล้ว อีเดี๋ยวเอ้ยนั่นแน่โอ้โหแล้วกูจะเอาค้อนมาเอ้ยไม่ใช่ค้อนดิไม้แหลมๆมาตีทำไมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรวะกูชอบเรียกว่าไม้แหลมๆนะเขาเรียกว่าไม้อะไรไม่รู้อย่างเงี้ย ไหนไม้กายสิทธิ์ด้วยเปล่า ค้อนมึงอย่ากระตุกนะ ดีกระตุกมันค้างแล้ว คอมไม่ดีมากคอมปานกลางสเปคก็ต่ำแต่การ์ดจอดีอยู่แต่สเปคไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เรื่องคอม CPU ไม่ค่อยดีพอสมควร เกือบปานกลางแล้วนะครับประมาณนั้นแต่ว่าการ์ดจอนี่ก็ ไม่ถึงขั้นดีมากก็พอเล่นได้นะครับ เรื่องการ์ดจอแต่เรื่องสเปคนี่ก็ไม่ค่อยดีอะไร แต่เราเล่นเกมดีกว่า กูเข้าสู่เรื่องเกมแล้วนี่อ้ว อะไรสกกอตวันมึง เนี่ย ไม่ได้อัพคลิปนานต้อง cast เกมหน่อยจะได้มีอัพคลิปมั่ง แป๊บแป๊บเอ้ยมึงมาตรงนั้นเลยเหรอ น่าสงสัยนี่ก็คือน้ำนะที่ยืนอยู่นี่ เป็นไงนะน้ำสวยไหม นี่ นี่แน่เอ้ยที่จริงผมจะปรับภาพสักพันเนี่ยจากตรงนี้1,360ใช่ไหม ที่จริงผมก็จะปรับให้เป็น 1280 คูณ 720แล้วแต่ว่ามัน พอปรับเป็นภาพแบบ 1280 คูณ 720มันเล่นไม่เต็มจอไงแบบเหมือนมีดำๆแถบดำๆมาข้างๆแบบไม่เต็มจองั้น ไม่รู้เป็นไรนะเกมนี้ยังเต็มจอเลยแต่เกมนี้มันไม่เต็มจอนะผมก็เลยไม่ได้ feel ไม่ได้อารมณ์เท่าไหร่ ก็เลยปรับเป็นอย่างเงี้ยแหละมันก็มีกระตุกอยู่ตอนอัดนิดนึงครับ lag ๆนิดนึงนะครับ แต่เมื่อกี้นี่กระตุกอะไรไม่รู้นะค้างเลยไม่เคยเป็นนะ แต่เวลาเล่นก็กระตุก lag นิดนึงอะ lag ไม่มากเท่าไหร่นะ lag นิดนึง นะเพราะนั้นก็อาจจะปรับอะไร low ๆหน่อยข้างๆ ที่จริงเพราะที่จริงอะถ้าไอ้ตรงที่มันให้ปรับแต่ max อะถ้ามันปรับเป็น high ได้มันไม่ lag อย่างเงี้ยแหละมันลื่นปื๊ดเลยครับ คงจะประมาณนั้นแต่นี่แม่งให้ปรับเป็น max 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 อย่างเดียวเลย max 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 ตึนตึนตึนไอ้ดำดำอ้วนเนี่ยโดนกูฆ่าเป็นไงมึง แสงกระสุนนี่ขอบอกว่าสวยนะเวลายิงกับแสงนี่แสงแม่งสวยจริงๆ แสงสวยนะ นี่กูจะวิ่งไปบวกมาเลยกูเทพเจ้าเว้ยนี่มาจาก PlanetSide 2ไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยว PlanetSide 2ไม่เกี่ยวนะอันนี้คือเล่นส่วนตัว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวเทพเจ้าอะไรนี่มันเป็น ไอ้นี่ที่ผมแต่งขึ้นมาโดยเอง ไอ้เหี้ยงงแล้วพูดอะไรไม่รู้ <laughs> งงโอ้โหวนไปวนมาแต่ไม่เป็นไร พอถือค้อนมาอย่างนี้นะสเก็ต มันจะมี2/2นะครับ2/2นี่ก็คือม2หรือป2นะทุยไม่ใช่นะมันก็เป็นระเบิดนะเนี่ยพอปาไปทีก็จะเหลือ1นะ เนี่ยอยู่เยอะๆเหรอมึง เฮ้ยไม่ตายเว้ย นี่เนี่ย โอ้ยเนี่ยเพราะถ้า easy นี่ bot แม่งยิงผมไม่ค่อยเข้าเลยแบบผมชนะอย่างเดียวเลยผมก็งงว่าไอ้เหี้ยเกมแม่ง อะไรวะเนี่ยพอมาเป็น medium นี่ bot ก็ฉลาดอยู่นิดนึงนะแต่ว่ามันจะไปเน้นด้าน damage แรงมากกว่าอะไรประมาณนั้น คือบอท easy นี่ damage น้อยมากสำหรับใครเล่นมือใหม่นี่ก็เอาสัก normal มันกำลังดี แต่ตอนนี้ผม นี่แหละตีหัวแม่งเลยครับ แม่มึง แม่มดเลย ไอ้แน็กจะด่ากูไหมวะเนี่ยมันไม่เนี่ย
Play some more.
ผมไม่ได้ตอบเฟซมันจะด่าไหมเนี่ยเขาไม่ด่าหรอก อุ้ยเอาไงเอาไงเออ อุ้ย นี่ นี่นี่มึง เฮ้ย หลบเก่งเป็นลิงกัง หลบเก่งเป็นลิงเป็นข้างเออ Renaissance Heroes เดี๋ยวบอกชื่อเกมยังได้ยังไม่บอกเอ้ยน่าบอกแล้วเออ Renaissance Hero อะไรอย่างงี้ป่ะบอกก็ยังว่าน่าจะบอกแล้วล่ะเออ Renaissance Hero อะไรนั่นแหละนะครับได้ผมได้บอกแล้วนะ ก็ไปหาโหลดฟรีใน Steam ได้เออ แค่นี้เก่งจังมึง เกิดมาเป็นลิงเหรอเน่ double kill bomb picture เจอบอมสองตัวรวดก็จะเป็นเงี้ยเออตอนนี้กูต้องการเลือดจังเลย คนตีกันเยอะจังเลย แบบ respect นี่มึงลิงเป็นลิงเป็นข้างไปได้เจอกูหน่อยไหมล่ะ มาแล้วละมึง เวลากดขวาก็จะเล็งแค่นี้นะส่วนไอ้ปืนแรกนี่เล็งไม่ได้ นะก็สามารถได้ตังค์แล้วก็ซื้อเอาไปเก็บซื้อปืนซื้ออาวุธได้อะไรมั้ง ไม่รู้ซื้อปืนได้ป่ะต้องไปดูหน่อยนะแต่ถ้าซื้อของไอเทมอะไรพวกนี้นะเก็บซื้อได้ นะครับ เกราะเว้ยเกราะเนี่ยเกราะไม่รู้ช่วยอะไรมากก็แบบแม่งยังไงก็โดนยิงไงก็เลือดลดถึงมีเกราะ แต่จะลดน้อยกว่าเดิมอะไรประมาณนั้นนะ เนี่ยเว้ยเลือดเว้ยโอ้กูโอ้โหเลือดมันเพิ่มไปเท่าไหร่เนี่ย เหมือนแม่งไม่ได้เพิ่มเลยเลือด เออตาย14คิว25นะสังเกตตรงนี้ อันบนสุดคือเรานะ ที่มีลูกศรทอง โย วนไปวนมาแล้วสนุกทีนะเกมนี้ เรื่องภาพก็สวยดีนะครับ แต่มันก็ไม่ได้สวยเลยมากหรอกนะพอสมควรนะ เรื่องเงาทำมันได้สุดยอดดีสวยดีเหมือนกันเรื่องเงาเรื่องแสงด้วยเป็นลิงเป็นข้างไปได้มึง เจอกูหน่อยไหมเออสู้กูได้เปล่าแม่งสู้ไม่ได้เลย แต่ดูเสียงมัน ดูตอนตายเกรียนมาก เอ้ยเจอคนเลยเจอคน นี่ นะถ้ามีเครื่องหมายฟันเฟืองขึ้นบนหัวนี่คือแบบเหมือนว่าเรา เหมือนว่าเหมือนยังไงเหมือนล็อกเป้าการทำลายไปแล้วอะ
Play some more.
เหมือนแม่งมีรูปฟันเฟืองบนหัวนี่เหมือนมันทำให้เราได้รู้ว่าแบบเจอศัตรูแล้วอะไรประมาณนี้ นะศัตรูตรงนั้นน่ะ เนี่ยมึงเมื่อกี้ฆ่ากูด้วย sniper เจอ จำได้นะมีเครื่องหมายหัวแดงอยู่นะหัวแดง <laughs> เที่ยวหัวแดงอะไรโอ้ยนี่ก็ข้างหลังว่ะ นี่เจอสู้ได้แบบหน้าไม้เว้ย กด2ขึ้นมาอันนี้กดชิปนะฮะเป็นมันจะวิ่งเร็วแล้วก็จะเป็นแบบนี้ สู้กูได้หรือเปล่า มึงเอ้ยนี่สู้ไม่ได้เด้ เบเบ ไง ค้อนปาระเบิดนะเอ้ยไม่ใช่ไม้แหลมๆปาระเบิดเนี่ยต้องเรียกว่าไม้แหลมๆนะเพราะว่า มันเรียกที่จริงมันเรียกว่าไม้เลยไม่รู้แหละ นะเพราะว่าไม้นี่มันเป็นไม้แบบเหมือนไม้เวอร์ๆนะ ในเกมเนี่ยเกมนี้มันก็ไม่ค่อยจะสมจริงมันก็เวอร์อยู่แล้ว ไอ อันนี้คือคงเป็นไม้กระบองนะครับสำหรับในโลกมัน นะไม้กระบองในเกมนี้ก็หน้าตาเป็นไงมั้งนะครับ ไม้กระบองแบบเวอร์นะติดแหลมๆ นี่มึงเอ้ยนี่มึงเจอเอ้ย ฟาดไปเพี้ยเลยมึง ไปเกาะไปเกาะไม่รู้ช่วยอะไรเก็บไปงั้นแหละไอ้เหี้ยโดนต่อยโอ้โห sniper สู้กูได้เปล่า sniper ก็คือหน้าไม้นะ เวอร์นี่เกมนี้ เวอร์สนุก อุ้ยเก็บเลือดแล้วก่อนไอ้ฟ้าเล็กๆก็เป็นเลือดนะแต่มันจะได้น้อยกว่าอันนี้ นี่จะได้30 HP นะพ่อ HP หมดทุย ไม่ใช่นะมันคำด่า <laughs> พ่อ HP หมดใครอยากรู้ก็ HP ก็คือ เลือดของเรานั่นเองนะครับเลือด แบบเวลาสมมติถ้า HP หมดก็เท่ากับตายใช่ไหมก็คงก็เอาไปคิดกันเองกันพ่อของ HP หมดนะ คำด่าที่เกลียนมากเอ้ากูโดนอะไรเนี่ยอ่ะ ปืนพิเศษมึงอะเนี่ย เอากาแฟมาไม่รู้จะยังไม่ได้กินเลยแต่ขอกินหน่อยนะ อร่อยจริง อร่อยสดชื่นหอมกรุ่น กาแฟเย็นทำเองนะครับนี่ ทำเองกาแฟเย็นทำเองด้วยอุปกรณ์ ใช้กาแฟกับนมสด ใช้โอเลี้ยงกับนมสดผสมกันจะเป็นกาแฟอร่อยหอม นะกินเยอะไม่ดีนะเดี๋ยวจะนอนไม่หลับต้องกินวันละแก้วพอแล้วเด็กม.1 เนี่ย แต่แม่งอร่อยจริงๆแล้วกาแฟเนี่ย ชอบมาก แต่ไม่กินเยอะครับเพราะว่านอนไม่หลับนะ ก็ต้อง ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ได้พักผ่อนอะไรอย่างงี้ อยากจะ เอ้ย กลัวว่าแม่งฟังไปแม่งเสียงพูดจะเบานะ คงไม่เบามั้ง ปรับให้เป็น80อะ คงไม่เบาเท่าไหร่นะครับ นี่มึง เจอซะหน่อย เจอซะหน่อย นี่ sniper โอ้ย กูนี่กลัว กูจะซิกแซกนะเมื่อกี้ นะ เวลาตายก็ นี่ เดี๋ยวไม่ได้ดิ แบบ เวลาตายนะ ก็ เดี๋ยวบอกนะ เวลาตายก็เป็นอย่างนี้นะครับ เลย respawn ไม่ได้ครับ พอมันมีคำว่า respawn ขึ้นให้กดคลิกซ้าย มันก็จะ respawn ไม่งั้นมันก็ไม่รี ไปละ เก็บกระสุนนะ กด shift ครั้งหนึ่งนะ ไม่ใช่กด shift ค้างนะ กดค้างก็ได้ แต่มันเมื่อยมือนะ กด shift ครั้งเดียวก็ได้นะ มันก็จะถือค้อนนี้แล้วนะ แต่ถ้ากด2ครั้งมันก็จะเป็นแบบเนี้ย กดรัวๆ นี่เจอครับ เจอกูหน่อยไปเลย โอ้โห เมื่อไหร่กูจะชนะวะเนี่ย คราวที่แล้วเคลียร์ normal ด้วยเวลาแค่10นาทีเองนะครับ คราวนี้ทำไมแม่งนานวะ เอ้ย เป็นลิงเป็นข้างของมึง เอ้ยเนี่ยยูวินแล้ว จบแล้วครับ ผมเป็นคนปิดฉากครับนี่ เก่งมาแล้วมึง นี่ ภูเชียงใหม่นะ ชื่อ Steam ไม่ใช่ ชื่อ Steam ไม่ใช่อย่างนี้นะ แต่ชื่อในเกมนะ โอเค ก็โค้ดแม่งเลย อ้าว แต่กูยังไม่ทันกดโค้ดเลย มันจะทำไงวะเนี่ย อ๋อ มันก็จะโค้ดให้ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ นะครับ คราวหน้ามา ส่วนเรื่องเกม horror นี่ก็พยายามหามา cast อยู่นะครับ ขอเกมท้าทายท้าทายอะไรประมาณนี้นะ ใครมีอะไรแนะนำก็เดี๋ยวจะส่งลิงก์เพจผมไปให้ใต้คลิปนะ ไปกดไลค์เผื่อ หรือไม่ก็ไปเอาแนะนำเกม horror มันก็เกมมันๆมาได้นะ เผื่อผมจะซื้อผมจะโหลดอะไรมั่ง ถ้าเป็น indie horror ก็โหลด ถ้าเป็นเกมใหญ่ๆนะก็อาจจะเก็บตังค์ช่วงนี้เก็บตังค่าขนมอยู่นะ ซื้อเกมแท้นะ เก็บตังค์ซื้อ เก็บตังค์จากค่าขนมนะ ก็ไปละ บาย เอ้ย กดได้6ดิ